สวัสดีครับ ผมนายพรพัฒน์เกิดผล วันนี้จะมาพูดถึงปัญหาด้านความปลอดภัยของพนักงานในสถานประกอบการครับ ความปลอดภัย ความปลอดภัยในการทำงานคือ สภาพที่ปลอดภัยจาก อุบัติภัยต่างๆ อันเกิดจากการทั้งร่างกายชีวิตหรือทรัพย์สินในขณะปฏิบัติงาน ซึ่งก็คือสภาพการทำงานที่ถูกต้องโดยปราศจากอุบัติเหตุในการทำงาน ความปลอดภัยหมายถึงสภาวะความเสี่ยงที่บุคคลจะได้รับบาดเจ็บ หรือเสียชีวิต หรือทรัพย์สินจะได้รับความเสียหายลดลง และดำรงไว้ระดับต่างซึ่งเป็นระดับที่ยอมรับได้ และการจัดการความเสี่ยงอย่างต่อเนื่อง ภัยหมายถึงสภาวะซึ่งมีแนวโน้มที่จะก่อให้เกิดการบาดเจ็บของบุคคล หรือเกิดความเสียหายต่อทรัพย์สิน รวมทั้งกระทบกระเทือนต่อขีดจำกัด ในการทำงานปฏิบัติงาน ตามปกติของบุคคล อันตรายหมายถึงสภาวะที่เป็นอันตรายไม่ว่าจะอยู่ในระบบความรุนแรงมากหรือน้อย อยู่กับสภาพการทำงานและป้องกัน เช่น การทำงานบนที่สูง เสี่ยงที่จะมีโอกาสเกิดภัยอันตรายขั้น ได้หากเกิดความผิดพลาดเกิดขึ้น และอาจเกิดการบาดเจ็บถึงเสียชีวิตได้ อุบัติเหตุหมายถึงเหตุการณ์ที่ไม่ปรารถนาจะให้เกิดขึ้น แต่เมื่อเกิดขึ้นอาจทำให้เกิดผลเสียอีกมากมาย เช่น งานซ่อมบำรุงเครื่องจักร ต้องการเปลี่ยนชิ้นส่วนอะไหล่ตามกำหนด แต่ปรากฏว่าอะไหล่ไม่ครบ ทำให้งานล่าช้า เป็นส่งผลกระทบเสียต่อระบบครับ อุบัติเหตุหมายถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยไม่มีใครคาดคิด ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้น ไม่สามารถควบคุมได้ และหลีกเลี่ยงไม่ได้ในขณะนั้น ทำให้เกิดความเสียหาย ส่งผลกระทบต่อตนเองและครอบครัว เศรษฐกิจ สังคม และประเทศชาติ ความปลอดภัยในการทำงาน คือการปฏิบัติงานให้สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย โดยปราศจากเหตุการณ์ ที่ทำให้เกิดความเสียหาย การสูญเสียทั้งบุคคลและทรัพย์สิน การบาดเจ็บ ป่วยเป็นโรคจนถึงขั้นเสียชีวิต อุบัติเหตุในการทำงาน หมายถึง ภัยและความเสียหายอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดมาก่อน ให้ผู้ปฏิบัติงานบาดเจ็บสูญเสียทรัพย์สิน พิการหรือเสียชีวิต ประโยชน์ที่ได้รับในการสร้างความปลอดภัย 1. ลดความสูญเสีย ชีวิต และบาดเจ็บจากอุบัติเหตุของพนักงาน 2. การมีผลผลิตเพิ่มขึ้น เมื่อพนักงานทุกคนมีความปลอดภัย ย่อมจะทำให้พนักงานมีความมั่นใจในการทำงาน ไม่ต้องหวาดระแวงอุบัติเหตุที่เกิดขึ้น 3. การมีกำไรเพิ่มมากขึ้น เมื่อผลผลิตเพิ่มมากขึ้น ย่อมทำให้กำไรของโรงงานเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย 4. ทำให้พนักงานมีความปลอดภัยมากขึ้น คุณภาพชีวิตดีขึ้น 5. ลดการลาออก หรือย้ายของพนักงาน เมื่อพนักงานเชื่อมั่นในความปลอดภัย ย่อมมีจูงใจให้คนอยากอยู่ทำงานไปนานๆ แนวทางการสร้างความปลอดภัย 1. มีอุปกรณ์ safety ที่ได้คุณภาพและเหมาะสมในการใช้งาน 2. การให้ความรู้เกี่ยวกับความปลอดภัยอย่างถูกต้อง 3. การให้รางวัลแก่พนักงานที่ปฏิบัติงานตามกฎระเบียบและคำนึงถึงความปลอดภัย เพื่อเป็นกำลังใจและแบบอย่างที่ดีให้กับพนักงานคนอื่นๆได้ปฏิบัติตาม 4. การวิเคราะห์อันตรายที่เกิดขึ้นและหาวิธีแก้ไขอย่างเร่งด่วน 5. ฝึกฝนความรู้ในการทำงานให้ชำนาญเพื่อลดโอกาสความผิดพลาดซึ่งเป็น ต้นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุได้ พื้นฐาน การเกิดอุบัติเหตุจากการประกอบอาชีพ การประกอบอาชีพในทุกอาชีพมีโอกาสที่เกิดอุบัติเหตุ ถ้ามีความรุนแรงจะเกิดอาการบาดเจ็บขึ้นได้ เกิดจากการทำงานมีสาเหตุ ที่เกิดขึ้นทั้งทางตรงและทางอ้อม โดยพื้นฐานพบว่าสาเหตุมาจากการบริหารการจัดด้านความปลอดภัยไม่ดีพอ ระบบการจัดการด้านความปลอดภัยบกพร่อง ไม่มีความรับผิดชอบทางด้านความปลอดภัยโดยตรง และฝากไว้กับหน่วยงานอื่น ทำให้ขาดผู้ทำหน้าที่ตรวจสอบและตรวจสถานที่ประกอบ การเป็นสาเหตุที่เอื้ออำนวยต่อการเกิดอุบัติเหตุ และสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุ จากการทำงานสรุปได้ว่ามาจากสองสาเหตุหลักได้แก่ จากสภาพของงานที่ไม่ปลอดภัย และการกระทำของพนักงานที่ไม่ปลอดภัย การกระทำที่ไม่ปลอดภัย การกระทำของคนที่ทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยต่อตนเองและผู้อื่น เช่นขาดความรอบคอบ ไม่ระมัดระวัง เครื่องป้องกันอันตราย เครื่องจักรที่ จัดไว้ให้แต่ไม่ใช้ เครื่องมือที่ใช้ไม่ถูกคุณลักษณะของงานที่ทำเป็นต้น การทำงานที่ไม่ปลอดภัย สภาพโรงงาน สภาพเครื่องจักร และกระบวนการผลิตไม่มีความปลอดภัยเพียงพอ ส่งผลให้ผู้ทำงานหรือผู้ที่เกี่ยวข้อง ต้องเกิดอุบัติเหตุการบาดเจ็บเสียชีวิต เกิดจากระบบความปลอดภัยไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีอุปกรณ์ด้านความปลอดภัย บริเวณสถานที่ทำงานสกปรก การระบายอากาศผิดปกติเป็นต้น สาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุใน การทำงาน คนที่ทำงานได้รับอันตรายจากการทำงานส่วนใหญ่มักจะขาดความเอาใจใส่ในเรื่องของสุขภาพความปลอดภัยทั้ง ในส่วนตัวของคนงานเอง และสถานประกอบการที่ไม่มีนโยบายเรื่องสุขภาพ ความปลอดภัย รวมถึงขาดประสิทธิภาพในการตรวจสอบ ให้ความรู้บังคับใช้กฎหมายของหน่วยงานภาครัฐที่มีหน้าที่ ดังนั้นเราจึงจำเป็นที่จะต้องเข้าใจและปฏิบัติตามหลักความปลอดภัยโดยเคร่งครัด แล้วเราจะปลอดภัยจากอันตรายหรืออุบัติเหตุต่างๆ สาเหตุโดยทั่วไปของอุบัติเหตุอาจได้รับการแบ่งได้ดังนี้ 1. ความรู้ไม่เท่าไม่ถึงการ มักเกิดกับบุคคลที่เข้าทำงานใหม่ๆ หรือทำงานที่เกี่ยวกับเครื่องมือเครื่องจักรใหม่ โดยไม่ได้รับคำอธิบายถึงการปฏิบัติงาน และการทำงานของเครื่องมือเครื่องจักรโดยละเอียด จึงมักจะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยๆ การสอนเกี่ยวกับความปลอดภัยยังไม่ดีพอ กฎของความปลอดภัยไม่มีผลบังคับใช้ ไม่ได้วางแผนงานความปลอดภัยไว้เป็นส่วนหนึ่งของงาน จุดอันตรายต่างๆไม่รับการแก้ไข อุปกรณ์ความปลอดภัยไม่ได้จัดให้ ขาดความรู้หรือไม่ได้ตระหนักถึงความปลอดภัย 2. ความประมาท เกิดจาก มีการเชื่อมั่นมากเกินไปเนื่องจากการทำงานมานาน การละเลยที่ไม่ใส่ใจหรือมีทัศนคติผิดๆในความปลอดภัย เครื่องป้องกันอันตรายหรือเครื่องกั้นจัดไว้ให้แต่ไม่ใช้หรือถอดออก ใช้เครื่องมือเครื่องใช้ไม่ถูกคุณลักษณะกับของงานที่ทำ ถึงแม้ว่าจะมีเครื่องมือที่ถูกต้อง ถูกเลือกให้ใช้ได้เหมาะสมก็ตาม ยกของด้วยวิธีผิดๆจนก่อให้เกิดอันตราย อิริยาบถ ในการเคลื่อนไหวน่าจะเกิดอันตรายเช่น การเดิน การวิ่ง การกระโดด การก้าว การปีนป่าย การหยอกล้อหรือล้อเล่นในระหว่างการทำงาน 3. สภาพร่างกายของบุคคล คือ อ่อนเพลียเนื่องจากไม่สบายเป็นไข้หรือเข้าทำงานหนัก หูหนวก สายตาไม่ดี โรคหัวใจ สภาพร่างกายไม่เหมาะกับงาน 4. สภาพจิตใจของบุคคล ขาดความตั้งใจในการทำงาน ขาดความสามารถในการควบคุมอารมณ์ในขณะทำงาน ตื่นเต้นง่าย ขวัญอ่อน ตกใจง่าย 5. อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักร มีข้อบกพร่องอาจเนื่องจากสาเหตุ เช่น การใช้เครื่องมือไม่ถูกขนาด ใช้เครื่องมือที่สึกหรอหรือชำรุด ทื่อหรือหัก ใช้เครื่องมือที่ปราศจากด้ามหรือการจับที่เหมาะสม ไม่ใช้เครื่องป้องกันจากอันตราย จับตั้งงานไม่ได้ขนาดและไม่มั่นคง ละเลยต่อการบำรุงรักษา เช่น น้ำมันหล่อลื่นไม่เพียงพอ 6. สภาพของบริเวณปฏิบัติงานที่ไม่ปลอดภัย เช่น แสงสว่างไม่เพียงพอ เสียงดังมากเกินไป การระบายอากาศที่ไม่เหมาะสม ความสกปรก บริเวณที่คับแคบ มีสารเคมีและเชื้อเพลิง พื้นที่ลื่น เนื่องจากคราบน้ำมัน หลุมและสิ่งกีดขวางทางเดิน การสูญเสียเนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุ ในการดำเนินงานป้องกันอุบัติเหตุจากการทำงาน จะต้องพิจารณาข้อเท็จจริงต่อไปดังนี้ 1. การเกิดอุบัติเหตุต้องมีสาเหตุเสมอ 2. อุบัติเหตุเป็นเรื่องที่ป้องกันได้ 3. การป้องกันอุบัติเหตุเป็นหลักธรรมของมนุษยธรรม และเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าและควรกระทำ 4. การใช้ในการป้องกันอุบัติเหตุจัดว่าน้อยมาก เมื่อเทียบกับความสูญเสียหรือผลกระทบที่จะเกิดขึ้น 5. การป้องกันอุบัติเหตุมิใช่เรื่องสลับซับซ้อน เป็นเรื่องของการกระทำสามัญสำนึกและมีความต่อเนื่อง 6. สิ่งสำคัญในการป้องกันอุบัติเหตุ คือต้องค้นหาสาเหตุ และดำเนินขจัดสาเหตุหรือความเสี่ยงนั้นๆ 7. การควบคุมป้องกันอุบัติเหตุ จะใช้หลักการเดียวกับการควบคุมคุณภาพของผลผลิต 8. ฝ่ายบริหารหรือฝ่ายจัดการเป็นผู้ที่ควรริเริ่มงานด้านการป้องกันอุบัติเหตุ 9. ผู้บังคับบัญชา ผู้ควบคุมงาน หัวหน้างาน เป็นผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการป้องกันอุบัติเหตุ 10. การป้องกันอุบัติเหตุจะต้องประสบผลสำเร็จได้ด้วยความร่วมมือจากทุกฝ่าย หลักในการปฏิบัติงาน ให้เกิดความปลอดภัย 1. ปฏิบัติงานจะต้องยอมรับและปฏิบัติตามกฎระเบียบความปลอดภัยในการทำงานโดยเคร่งครัด 2. ใช้เครื่องมือให้ถูกต้อง ถูกขนาด และถูกวิธี และถูกกับงาน 3. แต่งกายให้ถูกต้องตามระเบียบของโรงงาน และใช้อุปกรณ์ให้คุ้มครองความปลอดภัยทุกครั้งที่ไปปฏิบัติงาน ที่กำหนดให้มีการใช้ 4. หลีกเลี่ยงการใช้อุปกรณ์ เครื่องมือ เครื่องจักรที่ชำรุดเสียหาย หรืออยู่ในสภาพที่ไม่เหมาะสมต่อการใช้งาน 5. เก็บอุปกรณ์ รักษาเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานให้เป็นระเบียบเรียบร้อยอยู่เสมอ เมื่อนำไปใช้งาน ต้องเก็บไว้ให้ถูกจุดทุกครั้ง 6. รักษาความสะอาด ทางเดินในโรงงาน และติดป้ายแสดงให้ชัดเจน บริเวณ ปฏิบัติงานที่มีอันตราย 7. ศึกษาตำแหน่งหรือสถานที่ติดตั้งเครื่องดับเพลิงตลอดจนวิธีการใช้ 8. ปฏิบัติตามคำเตือนหรือเครื่องหมายแสดงอันตรายใดๆภายในสถานประกอบการ 9. ไม่หยอกล้อกันในขณะปฏิบัติงาน 10. ในกรณีเกิดอุบัติเหตุให้รีบช่วยเหลือทันที การดำเนินงาน การจัดการความปลอดภัย การควบคุมอันตรายในกระบวนการ กำหนดจำกัดชั่วโมงการทำงานสำหรับงานที่อันตรายที่กำหนด ให้นายจ้างจัดแพทย์ตรวจโรคให้ลูกจ้าง อย่างน้อยปีละครั้ง ให้นายจ้างจัดซื้ออุปกรณ์คุ้มครองความปลอดภัยส่วนบุคคล การฝึกอบรม การสื่อสาร การจูงใจด้านความปลอดภัย การฝึกอบรมด้านความปลอดภัยแก่ผู้บริหารและผู้ควบคุมงานในทุกระดับ ปลูกฝังผลและทบทวนทัศนคติด้านความปลอดภัยให้กับคนงาน จัดทำคู่มือมาตรฐานการปฏิบัติงานไว้เป็นแนวทางการทำงานได้ถูกวิธี กำหนด ข้อป้องกันแก้ไขที่ชัดเจน การตรวจสอบอุบัติเหตุและการวิเคราะห์สาเหตุ มีสอบสวน การสอบสวนและรายงานอุบัติเหตุทุกครั้ง มีการเก็บรวบรวมและจัดทำสถิติอุบัติเหตุ มีการป้องกันอุบัติเหตุด้วย 3E คือ Engineering วิศวกรรมศาสตร์ ถือเป็นการใช้ความรู้ด้านวิศวกรรมศาสตร์ ซึ่งใช้ในการคำนวณต่างๆ อาทิเช่น การจัดตั้งเครื่องจักรในสถานที่ที่เหมาะสมให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัย และรวมถึงการติดตั้งผังโรงงาน ต่างๆในจุดที่เหมาะสม Education การศึกษา เป็นการฝึกอบรมความรู้ในการทำงาน ให้กับพนักงานผู้ปฏิบัติงาน รวมไปถึง ระบบกฎระเบียบต่างๆที่สถานประกอบการ ประกาศให้พนักงานทุกคนได้ทราบ อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญคือให้ความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ป้องกันการอุบัติเหตุ วิธีการส่งเสริมความปลอดภัยในการทำงาน Enforcement การออกกฎข้อบังคับ เป็นการออกกฎระเบียบในการทำงานอย่างปลอดภัย มีมาตรการควบคุมให้พนักงานทุกคนปฏิบัติตาม ซึ่งระเบียบมาตรการเหล่านี้ต้องประกาศให้ทุกคนได้ทราบ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ